พยายามออกเสียงแบบเจ้าของภาษา แต่ทำไมก็ยังไม่ชัดสักที เคยไหมคะ ตั้งใจฝึกออกเสียงตามเจ้าของภาษาทุกคลิป พูดช้า พูดเร็ว ก็ลองหมดแล้ว แอบฝึกพูดหน้ากระจกวันละหลายรอบ แต่เสียงที่ออกมา มันก็ยังไม่เหมือนเจ้าของภาษาสักที เรารู้ว่ามันไม่ใช่แค่การพูดผิด แต่มันคือความรู้สึกเจ็บลึกๆว่า เราพูดไม่ชัด ชาวต่างชาติฟังเราไม่เข้าใจ เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เหมือนเจ้าของภาษาเลย แล้วปัญหาคืออะไร จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความสามารถ แต่เพราะภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมีระบบเสียงที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ภาษาอังกฤษมีเสียงที่ภาษาไทยไม่มีเลย เช่น the ใน think v ใน very st ใน stop และเสียงลงท้ายแบบชัดๆ ในคำว่า walk หรือ cats ซึ่งคนไทยไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยพูดเสียงเหล่านั้นมาก่อนเลย ดังนั้นพอจะพูดปากมันเลยไม่ไป เสียงมันเลยไม่ออก เคยเป็นเหมือนกันไหมคะ ตอนที่เคที่เริ่มสอนที่โรงเรียนนานาชาติ เคยมีเด็กต่างชาติวัยสี่ขวบ ที่พูดคำว่า three ได้ชัดมาก ในขณะที่เรายังออกเสียงคล้าย tree อยู่เลย ตอนนั้นเคยแอบถามตัวเองว่าทำไมเด็กๆที่นั่นพูดได้ชัดตั้งแต่ยังไม่เข้าป หนึ่ง เลย แล้ววันหนึ่งก็ถึงบางอ้อค่ะ คำตอบคือ โฟนิกส์ เด็กต่างชาติไม่ใช่แค่ท่อง A B C แต่เขาเรียนรู้ว่าตัวอักษรแต่ละตัวออกเสียงอย่างไร และฝึกผสมเสียงให้เป็นคำ โฟนิกส์ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือการปูพื้นฐานระบบเสียงตั้งแต่ต้น ฝึกให้ลิ้น ปาก กล้ามเนื้อของเราคุ้นชินกับเสียงภาษาอังกฤษ เหมือนเวลาเด็กไทยเรียนการออกเสียง ก อา กา เด็กฝรั่งก็เรียนว่า เค แอ ท รวมกันเป็น cat พ่อแม่ก็สอนได้ ถ้าเข้าใจหลักการ เคที่อยากบอกคุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะว่าถ้าคุณเข้าใจหลักการออกเสียงอย่างถูกต้องจากโฟนิกส์ คุณก็สามารถสอนลูกให้ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องเหมือนเจ้าของภาษาเช่นกัน เพราะโฟนิกส์ไม่ใช่เรื่องยากเลย มันแค่ต้องเริ่มจากการเรียนรู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้อง ฝึกเสียงที่ภาษาไทยไม่มี หรือเป็นเสียงที่คนไทยออกเสียงยาก เช่น the v z และฝึกออกเสียงคำลงท้ายให้ชัด เคที่เองเคยเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เคยลองผิดลองถูกมาหลายวิธีค่ะ เสียเงินเรียนคอร์สราคาแพงๆ ลองฟังสำเนียงจากหนัง เพลง หนังสือ วิธีต่างๆที่ใครๆบอกว่าให้ฝึกภาษาอังกฤษแล้วดี เราลองมาหมดแล้วค่ะ แต่ก็ยังพูดไม่ชัด สิบกว่าปีผ่านไป ได้แค่สำเนียงครึ่งๆกลางๆ บางครั้งก็โดนชาวต่างชาติถามว่า what จนเสียความมั่นใจ จนสุดท้ายก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าสอนลูก คิดในใจว่าเรายังพูดไม่ชัดเลย แล้วจะสอนลูกได้ยังไง แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเริ่มที่โฟนิกส์นี่แหละ เริ่มที่พื้นฐานเสียงอย่างถูกต้อง ฝึกใหม่ เหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้ง เข้าใจเสียงทีละตัว แล้วค่อยๆผสมเป็นคำ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่เปลี่ยนเสียงพูดของเรา และเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความมั่นใจ ตอนนี้เคที่ก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการสอนภาษาอังกฤษลูกๆที่บ้าน ผลลัพธ์ก็คือลูกๆทั้งสองคน อายุ สิบสอง และ สี่ ปี สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเหมือนเจ้าของภาษา ตอนนี้เลยอยากส่งต่อให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะเชื่อว่าคุณก็สามารถพัฒนาการออกเสียง และพูดภาษาอังกฤษได้ชัดแบบที่คุณเคยฝันไว้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่อยากสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษให้ชัด คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษ แต่พร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้ระบบเสียงแบบใหม่ไปพร้อมกับลูกๆ คุณก็จะกลายเป็นครูคนแรกที่ดีที่สุดสำหรับลูกได้เลยค่ะสำหรับ อี พี หน้าจะมาเล่าว่าอยากให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ไม่อยากเปิด YouTube ทั้งวัน ทำไงดี เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนกำลังประสบปัญหาเหมือนกันค่ะ เคที่จะมาแชร์ประสบการณ์และเคล็ดลับให้ฟัง อย่าลืมติดตามกันนะคะ